อย่าลืมมายืนยันตนสำหรับผู้ถือครองซิมการ์ด 6-100 หมายเลข ภายในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะครับ ในกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม 6 หมายเลขถึง 100 หมายเลขนะครับ วันสุดท้ายของการยืนยันตนคือวันที่ 13 กรกฎาคม เพื่อมีให้การใช้งานของท่านสะดุดหยุดลง ก็ขอความร่วมมือให้ท่านมายืนยันภายในกำหนดระยะเวลา ของประกาศกสทช.นะครับ ในกลุ่มแรกที่มีการระงับการใช้ไปแล้วคือกลุ่มตั้งแต่ 101 เบอร์ขึ้นไป และครบกำหนดไปเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จะมีการระงับการโทรออก ระงับการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ท่านยังสามารถรับเบอร์โทรเข้าได้อีกระยะหนึ่ง ก่อนที่จะมีการเพิกถอนเบอร์ และนำเบอร์คืนกลับสู่ผู้ประกอบการหรือส่งคืนกสทช.ตรงนั้นเนี่ยเมื่อครบกำหนดทางกสทช.และผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่ก็ได้ระงับการใช้ เบอร์เลขหมายโทรศัพท์ไปจำนวนทั้งสิ้น 1,185,673 หมายเลขนะครับ เบอร์เหล่านี้นี่ส่วนหนึ่งเรามั่นใจว่าเป็นเบอร์ของกลุ่มมิจฉาชีพที่มีการใช้งานไปแล้ว เพราะฉะนั้นเบอร์จึงอยู่ใน blacklist ของแอปเตือนภัย ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Who's Call หรือว่ากันกวน ตรงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะนำกลับคืนมาและออกไปจำหน่ายใหม่ จะต้องมีการเคลียร์ blacklist มิให้มีการแจ้งเตือนภัยยังผู้รับปลายสายในกรณีที่ผู้ใช้บริการรายใหม่เนี่ย นำไปใช้นะครับ ตรงนี้ก็ขอแจ้งไปยังพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเงื่อนไขของประกาศกสทช.ให้ท่านดำเนินการมายืนยันตนภายในกรอบระยะเวลาคือวันสุดท้าย 13 กรกฎาคมนี้ครับ